เราขอไปเล่นบ้านเธอได้ไหม
ได้สิ นี่แหละบ้านเราเข้าไปเลย
เก็บรองเท้าไว้หน้าบ้านนะ
มันใกล้จะมืดแล้วเราขอกลับบ้านก่อนนะ
โอเค
บิวรองเท้าเราหาย
อ้าว แล้วหายไปไหนล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ฉันจะสอนวิธีแก้ปัญหา ขั้นตอนที่ 1 เขียนชื่อหรือทำสัญลักษณ์ ขั้นตอนที่ 2 หมั่นสังเกต ขั้นตอนที่ 3 จำสัญลักษณ์ที่เขียนไว้
ขอบคุณมากนะบิวเดี๋ยวฉันจะลองทำตาม
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะทุกคน